โอ้ดูน่ากินมากเลยจ้ะ นี่โกอูดนะจ๊ะโกอูดเมืองตรังอยู่ตรงนี้จ้ะทุกคน ตรงนี้เขาเรียกว่าโอ้ยตรงนี้เป็นแหล่งโบราณสถานด้วยนะทุกคน รัศดาจ้ะ ดูเมืองตรังซะก่อนทุกคน ตรงนี้นะฮะโกอูดข้าวขาหมูเมืองตรังนะทุกคน นี่เรามาในช่วงที่กำลังจะยุ่งเริ่มยุ่งจ้ะทุกคนจ้ะ นะ ถ้าเกิดว่าเราเดินตรงนี้นะ จะไปแถวศาลากลางจังหวัดเนี่ยมันจะมีตลาดตอนเย็นๆเซ็นเตอร์พอยต์ ขวาเออซ้ายมือเลยทุกคนแต่เมื่อกี้เดินมาทางนี้นะครับแถวควนคีรีเขาเรียกว่าถนนควนคีรีเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราเห็นต้นทุเรียนเยอะมากบางบ้านปลูกต้นทุเรียนแต่ว่าเราจะชินกับบริเวณซ้ายมือจะเป็นจวนผู้ว่าศาลากลางเพราะตอนเย็นเนี่ยตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ลงไปตรงนั้นก็จะเป็นหอนาฬิกาแล้วก็บ้านคุณชวนหลีกภัยแต่ตรงนี้บอกตรงๆเลยว่า นะฮะตรงรัศดานี่คือถนนรัศดาเนี่ยที่โกอูดอยู่เนี่ยเป็นข้าวขาหมูเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเราเพิ่งมาคุ้นเคยแล้วก็ชื่อเสียงของร้านนี้เนี่ยนะฮะมีมาแบบว่าหาเจอในอินเทอร์เน็ตด้วยเพื่อนแนะนำมาด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยทุกคน นะฮะอันนี้เป็นคาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ไรหว่าตรงข้ามกับโกอูดซอยรัศดาสามเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็นแนวแบบอ๋อข้าวแกงกะหรี่ homemade ใช่ไหม ว้าวเป็น คาเฟ่แบบแกงกะหรี่ homemade อยู่ตรงข้ามกับโกอูดตรงนี้จ้ะทุกคน นะฮะแล้วก็กลับกล้องมาทางนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่ไทยมุสลิมซุปซี่โครงหมูตรงนี้แล้วก็ตรงไปตรงนี้จะเป็นสามแยกใช่ไหมเลี้ยวขวาไปก็เป็นโรงแรมณทับเที่ยงไปได้เลยทางนี้เลยนะฮะแต่ถ้าซ้ายมือก็ไปเข้าในเมืองศาลากลาง นะฮะแต่ถ้าเกิดไปทางเส้นเนี้ยเขาจะเป็นแนวแบบสวนสาธารณะกระพังสุรินทร์นะฮะแล้วก็โรงแรมณทับเที่ยงโรงพยาบาลตรังการยางแห่งประเทศไทยของจังหวัดตรังเพราะจังหวัดตรังเขาจะมีชื่อเรื่องยางพาราใช่ไหมทุกคนนี่ฮะเห็นชัดๆจะได้ไม่งงนะฮะตรงนี้จะเป็นเลมอนช็อป นะฮะเป็น อันนี้จะเป็นแบบ กำลังจะเข้าเมืองอีกอีกซีกหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเข้าเมืองต้องไปทางนี้จากซ้ายมือทางนี้ทุกคน อย่าไปกินข้าวขาหมูกันอยากกินข้าวขาหมูมากเพราะเป็นคนที่แบบ ปลื้มข้าวขาหมูมากทุกคน นะเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก่อนนะฮะทุกคน จะไปดูหน้าตาขาหมูที่หน้าร้านแป๊บหนึ่ง นี้จ้าเราจะแบบมาเห็นตรง หน้าร้านนิดนึงนะทุกคนนี่จ้านี่มาถึงเราก็กินชาเย็นนะฮะทุกคนจ้า เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้ากันนะครับทุกคนครับ